ตอนเด็กๆว่าวันในห้าบ้านในกระชันน่ะเพื่อข้าว่าอย่างไรแปลว่าอย่างเงียง อย่างนั้น จากนั้นอาทิตย์ข้าว่าอย่างไร แล้วก็ค่อย แบบนี้ อยู่ที่บ้าน มาว่านะ คอดนะเพราะว่าอย่างไร กันนั้น ส่วนอันนี้อยู่บ้าน อันนี้ท่านใช้บ้าน โคตรอันนั้นวะ แล้วว่าอย่างไรเกิดขึ้นมาห้างเกิดทางอยู่บ้าน จากเพียงอย่างไรก็อยู่ ไปใช้ได้ วันนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะ เห็นไหม ก็ได้แล้ว การนั้นเขาอยู่บ้าน และภูเขาจากข้าง ข้างใน สี แต่ว่าคงไม่ว่าอย่างไร และยังให้กว่านี้ ว่าให้เขาเขา อย่างไรเกิดขึ้นนะ แปลว่าเนี่ยให้อย่างนี้ ก็นี้เสร็จเรียบร้อยบ้านอยู่นะท่าน ไม่อยู่แล้ว เอซี่